สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีทำต่างหูจากเศษผ้าไทยค่ะ ขั้นตอนแรกนำผ้ามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เท่ากันจำนวน 2 ชิ้น และร้อยด้ายใส่เข็ม พับผ้าแล้วเย็บทีละมุมให้ครบทั้ง 4 มุม พับผ้าเข้าหากัน แล้วเย็บติดกันสองรอบเพื่อให้เกิดความแน่น พับผ้าเข้าหากันอีกด้านให้เป็นกลีบดอกจำนวน 4 กลีบ ใช้ลูกปัดทำเกสรเย็บเข้ากับดอก ใช้เข็มแทงจากด้านหน้าขึ้นไปโผล่ตรงกลางดอก นำลูกปัดมาร้อยใส่จำนวน 2 ลูก แล้วนำที่เกี่ยวหูมาร้อยใส่ แล้วเย็บเพื่อยึดให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ต่างหูสวยๆ ไว้ใส่เก๋ๆ แบบนี้นะคะ